โอละนอ ละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ละวายไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ให้มากบมาบังให้มากัง มา ลำหมอลำ ไว้ โอ้ยละนอ นวลนวล เป็นบานเดินนายโอ้ยสาธุเด้อข้าขอยอมมือน้อมไปคุณครูถูกเหล่าคันถูกเหล่าคุณพระพุทธเจ้าให้มาเขาซอยสู้คุณครูท่านขันอาจารย์ผู้สอนสั่งผู้ขาบังโตแย่งให้แข็งขึ้นยืนเขาย้ำปากว่าให้มีผู้เก่งขำย้ำปากว่าให้มีผู้เก่งขำแค่แม่นสิทำหรือทักก็จะได้เพื่อหรือพังอีกอย่างหนึ่งนางสิตัดหัวสู่ขาตำครูผู้สอนสั่งกันสอนสั่งค่ายได้ยกขึ้นตั้งอย่าบังหน้าธานีนะบัดนี้ชื่ออมอันคุณครูสาธุเด้อครูหลวงให้นางเก่า นางเก่าคู่เจ้าให้นางหัวกำไฟขวาสิถือเตารับกากำไฟหน้าสิถือมีขลาไฟตาสิถือกล้วยกงแก้วผู้ขาบาแล้วสิขึ้นสู่ขันนางทางขวาสายกะตินมือปอนเอ็นปอนเอ็นฟังเสียงเค้นเป่าจันพันไผ่เสือลงไออยู่ทรงกันเห็นบ่พบมาไออยู่ทรงเห็นบ่พบมาเทวดาหลักคักและเด้อมาแล้วมาเป็นแถวกะจักว่ามาเป็นจุ่ม เป็นจุ่มเพิดมาน้ำกัดเป็นอ้อจุ่มซุ่มใหญ่มาเด้อคุณเลยมาเด้อคุณเลยกะเตียปะตอนไทยมาลงเหลี่ยมควางปังอยากขี้สร้างกะสิแต่งเตรียมหับอยากขี้สร้างกะสิแต่งเตรียมหับกับโซลาเคยกินทินสถานเอาอย่างอีกอย่างหนึ่งมีถึงสวยเทงผ่าเพบาบาพร บาพรขนาดสะอ่อนแท้แท้มาเมียสิอยู่ยังหยาบหยาบย่อยเบื้องพวมมวยลงมาหยาบหยาบย่อยเบื้องพวมมวยลงมาถึงสีงานั้นก็ถึงสีเขียวข้าเตียพระนี้จอนไผ่โอลีลาลานใหญ่กันเห็นพระองค์ไปลงแทนลีลาใหญ่กันเห็นพระองค์ไปลงแทนไปถึงแดนกองกุมซุ่มกองกองพามยำนั้นละยำนั้นผู้ขาบางกันขาบางกันหัวจิตกับอิทธิพลกระจงบันดลบันดาลใจเรียนไหลปานามตามชั้นลำนี้คันเดอมาเลียนวันนี้ขันสมที่มนใบก่อนมนใบก่อนประนมก่อนใส่ใบมาลำลองแข่งขัน แข่งขันมาลำลองแข่งขัน แม่นวานนอนนายโอ้ยว่าสามนั้นคันสามนั้นโอ้ยนอมแน่ไปแนมนำกะจังว่าแนมนำโนกันพอไปแนมนำสู่ดูนางน้องไปแนมนำแนมนำดูนางน้องไปแนมนำแนมนำพี่หมอลำบ่จอง บ่จองขานางน้องกะสร้างตามย้ำนั่นละย้ำสุภะเลิกลำเบยเบิกลังสีลังสีเบาผู้ดีคนคิดหินตองเอาไว้เฮืองใส่จากกะจังศิลาพ่อแม่คันพ่อแม่ทั้งเท่าแก่พี่น้องมวนพร้อมพามกันพามกันไปวนพร้อมพามกันกะจังว่าฉันมาลำเจ้าผักตกแต่งฉันมาลำเบิ่งเจ้าผักตกแต่งดีใจหลายหัวใจย้อนแยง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 คันวันนี้ที่ฉันไปลำงันเจ้าผักหลายบอนหลายบอนหลายบอนบ่เห็นว่าใส่ซองคือมือนี่ตามเห็นเด้อคุณพ่อตลอดบริเวณกลุ่มปังว่างกวงสวยสะอาดเรานี่ละกลุ่มควงหลวงผามเบิงนั่นแล้วเบิงบอนได้ละกะงามแววตาสะงาสมเด้อแม่สมกับน้ำเพิ่นบาเนืองโอ่งกองบุญมาที่รุ่นเสี่ยวแต่ไข่ออกเกินนั่นเด้อเกินฉันพอใจด้วยศรัทธาตกแต่งตกแต่งแปลงปลาลำหับเจียงไว้ติ่มตู้ต่างเตียงมีครบเครื่องแงงโง่ไต มีซุ้มลับจีบผาไตให้ลองไว้ไฟผ่านเจียงกระแสตะเกียงกระแจงทองกันอุปกรณ์พี่น้องมองได้ทั่วถึงอึงถึงกวงควันปวงชาชาวชนคันคนว่ามีลาบลูกอังออกกันเนียนบางคนเปลี่ยนเอาไว้ต้องห้องนั่ง ห้องนั่งบางคนนั่งทอดเถิงอิงเต่าไก่เสาซุ้มผู้เฒ่ากะปันแบ่งเป็นซุ้มซุ้มผู้เฒ่ากะปันแบ่งเป็นซุ้มมีสุขุมสุขาลาเบียบกันเป็นเก่าสาวใส่สู่บ่สู้สีเอินดาสาวสาวสู่บ่สู้สีเอินดากีริยาเรียบร้อยซุ้มผู้นอบ่ส่งเสียงเรื่องมูนี่ขตำที่เคยเห็นเรื่องมูนี่ตำที่เคยเข็ดคำอะไรเป็นเสียงเสียโอตั้งแต่เป็นอันแล้วจะละซุ้มขาบางคนอื่นใส่ หาล่างบ้านเห็นหมอลำเอินใส่ เอินใส่ใส่หมอลำมาไม่บาสิจับตกคนคนจังสันขบามีมาบ้านนี้มีมารยาทปันหยังมาบ้านนี้มีมารยาทปันหยังบังกุศลจริงจริงญายิ่งใส่สู่อีกตอนหนึ่งขอบพระคุณเด้อทันคันมีงานน่าจะไปหากันแน่กันแน่บ่เห็นแจบาดแบ่งกันไปเว้าเก้าถึงเก้าถึงสิไปเว้าเก้าถึง เวทีมือนี้อลังการจักหน่อย นี่ละเขาเอิ่นว่าได้ทุกสถานที่ กราบงามๆมาบ้านคุณนาย เวทีหน่อยแต่ว่าคุณนายเพิ่นใจใหญ่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปาย ขอขอบคุณหลายๆคุณนายพัดคนสวย นั่นเห็นบ่ เห็นบอกคนสวยมิตรผัวแนวมาให้อยากเป็นคือเพิ่นนี่เนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายมือนี้บุญหลายสายยาว และถึงผู้หญิงผู้ชายถึงผู้สูงผู้ต่ำถึงผู้เขาผู้กำที่มานั่งฟังลำมือนี้ขอเอาโหสินำผู้ฟังลำไว้ ก่อน พ่อแม่เอ๋ยบ่อนใดแข็งบ่อนใดอ่อนก็ให้เติมให้เติมเด้อ นี่แหละเพิ่นว่าสี่ปีจังเห็นหน้า ห้าปีจังเห็นทรง บ่มีดงเสือก็สิบ่ได้เข้า คันบ่มีบุญบาน นี่ก็สิบ่ได้มาลำ คันหมอลำคันลำแล้วเพิ่นว่าจับไม่ขึ้นว่าให้มันมวน ละคันบ่มวนคนบ่ยองบ่สองละทองให้เป็นทองมันจังเป็นตะอวดเพิ่นว่าบวชให้เป็นบวชเข่งขัดศึกษา เข้าหลบอุปสาสมพันธ์ผู้เฒ่าได้ยินบ่ละเจ้าเพิ่นว่าอย่าอวดอ้างจองหอ คันเฮ็ดหน้าเพิ่นว่าอย่าหนีคองอย่าไทยหน้าเดือนสีอย่าแอวแนวบอดีออกไปหล่อเมียงมีปล่อยน้ำลงนา อย่าเอาสินให้ปากอย่าเอาหมาให้แขสาดบ่แลดูนาหมู่เพิ่นลำตัวผัดลองคันบ่แม่นฉันมักยอง ลองฟังไว้ ว่าต่อก่อนอ่อนซ้อนเด โอ้ยนาโอ้ยละนาละนา อันนี้หมอลำณัฐพรจ่าโส อันนี้ลูกไส้ กับลูกไส้ทั้งหมดมานำกันครอบครัวเดียวกันเป็นหยังจังเอาแต่ครอบครัวเจ้าของเอาลังมองเพิ่นบ่จ้างแหม่ ลังมองปัญหาไปซื่อๆนั่น คันสิไปเอิ้นผู้อื่นเขาพดว่าคันบ่แม่นหมื่นขึ้นเขาพดว่าเอา คันจังสี่ผัดว่าเออไปหาพี่น้อง หมอลำณัฐพรหมอลำวีระพงษ์คำคุณเมือง อันนี้คุณครูทีมมาจากเมืองเลย มาจากเมืองเลยคนผู้หลวง เป่าแค้นบ่ใครยิ้มดอกผู้นี่ เพราะว่าข้าเป่า <laughs> ลูกหลานมาแต่ไกลๆก็มีบุญหลายสายเงาจังได้มานี่มองนี่สถานที่นี่ นี่แหละเพิ่นว่าขันบุญบ่หลายสายบ่เงากับบ่มาพอมาพอคนมีบุญสาธุให้ผู้ขาก็มีบุญคือเพิ่นนี่ละเบิ่งในเป็นหยังเพิ่นเอาเงินมาให้ผู้ละใบสุกพุ่นน่ะ เงินสุกหมดเพิ่นเอามาส่ง เพิ่นดีกระดอกกันยังว่านี่ล่ะเพิ่นว่าใจประสานใจไกลปานใดก็เห็นกันกันบุญฮอดกอดเกี่ยวอันนี้หมอลำณัฐพรจ่าโสมาแต่ใสหลังสนามบินเมืองอุดรบ้านหนองใหญ่ชุมชนหนองใหญ่ใหญ่คือกัน เฮ้ยเกือบเอามาพอกันใหญ่ต่อใหญ่ส้นกัน <laughs> แม่นใหญ่บ่สู่บ้านนี้ บ้านนี้นากะใหญ่ อันใดกะใหญ่ ใหญ่หมด แม่น บ่ต้องตกใจกันมาบ้านน้องใหญ่ของทั้งในสีกุมสองมือจางตัวมุกข่อยคือกัน <laughs> มื้อนี้ฟังผู้เฒ่าไปก่อนว่าพื้นเป็นสาวก็ก็เคยเป็นอยู่ดอกแม่ แห้งเป็นมาตั้งแต่ก่อนซุ่มมูนี่พุ่นน่ะ เป็น <laughs> เป็นสาวมาแล้วว่าต้องห่วงซุ่มนี่เป็นรุ่นไทยเฮาจะไปหัวซ่า เขาเขาเขางามซุ่มตะกี้เฮาก็งามคือกันเฮาก็เคยงามคือกัน เออสาธุขันพี่น้องกันมันต้องย่องเอากัน <laughs> กะสร้างหมอลำณัฐพรเคยเป็นสาวแล้วสิบห้าปีหังนุ่มคัก ปีนาก็หังสีเทาคัก <laughs> กะสร้างหัวมันตัวนี่แหละเพิ่นว่าล่ำสู่ผู้เฒ่าฟังมื้อนี้ล่ำสู่พ่อสู่แม่สู่พี่น้องปองปายฟังคันคันคันมองวัดมองว่ามองอื่นจังคอยฟังหมอลำซิ่งสาวๆเต้นใส่กันอยู่หมดคืนเอาล่ะเอาสุดสะแนนจักหน่อยอีกสักก่อน นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าล่ำให้ผู้เฒ่าฟัง บาดนี้ล่ำให้คุณนาย ล่ำให้ผู้สาวสวยๆสืบสานวัฒนธรรมให้พี่น้องให้คนรุ่นใหม่ก็หูจักว่าหมอลำซุมื้อนี้มันเป็นจังไดหมอลำแต่ก่อนมันเป็นจังไดมีหมดทุกรสชาติ แม่นว่า นอนนายโอ้ยพวกพี่น้องผู้ซื้อ ฟังเดือดนแม่ <laughs> ฟังเดือดนลำดุนโดนบากศาสนาแห่งโดนสิลำดนแห่งดุนแล้วแต่หมูสี่คนดนแต่งเป็นก่อนให้คอยฟังคำสอนก่อนเด้อลุงป้าศาสนามันก่อนไปคือหอนอย่าได้ขี่ความใดดีจังเบาความหายอย่าปุ่นผู้ใดเป็นคนเฒ่าศีลทำให้มินแน่ขอโทษเด้อคุณแม่ผู้ใดเป็นผู้เฒ่ากันความบ่อยากลวงเกินเอินผู้เฒ่าขอให้เป็นผู้เฒ่าเข้าวัดฟังธรรมสาลามาขี้กลมเกี่ยวพระถิ่นเด่นน้อยบนน้ำหอยน้ำกุ้งมันสั้นละลูกได้กินกระป้อยบ่ได้กินกระป้อยซุ่มเท่าเราหลานเท่าจังหนึ่งขี่คันกินอิ่มแล้วนอนเว้นกินกับเผือกับพริกแก้วบองปลาลาบ่หาหอยหากุ้งกันปูปลาน้ำหมูเขาละว่าเท่านกเขาหาเป่าเตะเงือนเท่าหนึ่งนั่นบ่ไปวัดไปว่าเฮ็ดหูหนาตาตันหมูส่วนเสยซ้ำบ่ไปจำศีลหาบันอุโปนำหมูมึนละตาตาถูลูหูนั่นบ่ยังฟังเท่าจังสันเขาว่าเท่าหูไหวอยู่มาดนเลยกลายเป็นเท่าได้ดอกแม่นนั่นเด้อค่ะแม่นว่าไปสิบอกให้ไปวัดไปว่าไปว่าก็เราก็บ่หัวสาแนวใดน้ำหมูใดแต่อยู่น้ำเฮือนน้ำซ่านเท่าหนึ่งนั่นเขาว่าเท่าหยอกหลานละสะอิกสะแอกบ่เด้อพอบ่จักอุ่มจักแบกจักเกียจักพายบ่หูจักความตายกงตู่จักทาเขาแต่ไผสิว่าเราก็บ่หัวซาเท่าหนึ่งนั่นผดแม่นเท่าแมงดาหารักษาแต่ไข่เลยบ่เอาใจใส่ขันน้ำสินน้ำธรรม น้ำธรรมกะยาสุวาหมอลำเบาไหลใหญ่หางเท่าจังหนึ่งนั่นต่างโลกมากโลภา โลภาเบียกให้เบียกหน้าหัวส่วนด้วนบอลอ้างละว่าโตเกิดก่อนสังคมลบติงเบ้าอีหยังละกะเสียงให้กลัวเด็กน้อยบ่จักจมจักปล่อยให้ลวงให้เลยเท่านึงนั้นปวดเบาพื้นลูกเคยว่ามันขี้ข้านบ่เด้อแม่บ่จักคิดจักสั่งหาอยู่หากินเท่านี้บ่มีสินสังคมนำหมู่ไผละกะหูจักอยู่แนวสิ่งเป็นไปหมอลำขอละอภัยสังคมลมอดเพิ่นยังว่ากศาสนาสิขอดทอนถึงถึงกินแต่เดี๋ยวนี้หากเป็นคนดีเท่าสัวยาละสบไปทั่วในสิ่งเสียหายหอดวันพระกายกายย่ำวันศีลกายวินทำท่านอย่าได้ขาดโอ้ยตักบาทแล้วถึงพร้อมจังหันบ่มีหลายก็มีหน่อยกินท่านน้ำหมูน้ำหมูเป็นพลังต่อสู่เฮานั้นต่อไป อายุใดถึงที่บ่มีไก่บ่ละว่าชายหรือหญิงดังเดียวกันนั้นพากันหันหลังเข้าในของพุทธบาทพุทธบาทพระวันนาหยาดน้ำลงไว้ใส่ดินมีศีลแล้วมีธรรมนำแน่อ้างละว่าตัวนั้นได้ศีลหาบ่เห็นตองเพราะมันเป็นตัวตองกันตัวตองของศีลมันสิเสื่อมมันสิเสื่อมคือหมอลำว่าไว้ให้จำได้อย่าหลง อย่าหลงคัดจำได้อย่าหลง อาบัดนี้ บ่ท่านเบาหลายเนาะ เอาใส่ดนตรียาวลง ให้ผู้เพิ่นได้ฟ้อนนะที่เพิ่นอยากนอน <laughs> เรื่องบาปเรื่องบุญมีเมิดแม่เอ้ยแต่ว่าคอยเว้าไป เคล็ดยกน้อยๆซะก่อน เออคุณนายเอ้ย จะเป็นเจ้าผู้จบผู้งาม หาแนวมาสู่หมอลำกินอยู่พ่อปานนั้น ขนเหล่าขนเบียร์มากขันบ่เมิดบ่ให้เมื่อว่าท่านสิได้ไปเทออกตัว <laughs> สิได้ไปเทเบียร์เทถุงยางไป หมอลำก็มีบุญวาสนาจังมาพ่อบอนดี นี่แหละว่าเพิ่นว่าบอนคนมีบุญบอนบ่อึดบ่อยาก มื้อนี้เป็นงานวันเกิดของไผ ของคุณนายพัดบ่ คุณนายพัดคนสวย นี่แหละเพิ่นว่าคนมีบุญอยู่จังใดก็สวยอยู่จังใดก็งามยิ้มอยู่ยามยามอยู่ นี่แหละเพิ่นว่ากิตติกิตังมนุษย์ชยัง คิดของคนสิคิดบ่คือกันดอกเด้ แม่ และคิดของคนสิคิดเป็นกุศลมือละร้อยเทือ นอนหูเมื่อขึ้นจังสิว่าจะของยังดอกพี่น้อง อนิจจาอนิจจังเมืองพ่อบ่มีดอกแม่มนุษย์ เล่าความสิ้นสุดย่อมมีในสงสาร บุคคลที่เห็นนิรพานนั่นคือผู้ไกลจากกิเลสผู้วิเศษเป็นไผ ผู้วิเศษก็คือคนมีปัญญา ละเงินเต็มผ้าสิบ่ทอปัญญาเต็มพุงดอกแม่เอ้ย ขันผู้สูงสูงเพิ่นสิอยู่ต่ำต่ำ ขันผู้ต่ำต่ำสิมักเบาใหญ่ไฟสูง ขันผู้ใหญ่เพิ่นสอนให้เอิ้นเพิ่นว่าลูก เราผู้สูงให้เอิ้นเพิ่นว่าป้าว่าจ่าไก่คอง เราฟังเบิ่งเด้อคันพี่น้อง ลองฟังไว้ จังไตตองใส่ห้อง โอ้ยนา โอ้ยนา ละนา หมอลำเป็นอย่างจังบ่ย้อนมันบ่เป็นบ่ได้ย้อนเพราะว่าย่านตกตัง เป็นอย่างจังบ่ย่างจวดจวด เพราะว่าเวทีมือนี่บ่กลางหลายมันเปลือง มันเปลืองมองฟ้อนเนาะ เฮ็ดน้อยๆซ้ำนี่หมอลำคู่นี่ไปลำใส่ได้หมดแม่นแท้ลำเดินทางมักคัก <laughs> มันจัง มันจังบ่ตก มันจังบ่ขึ้นยากนะอันนี้ทั้งลำทั้งเบิ่งมองไป ย่านหัวสักลงเตียง เอาหันนี่ละกันพังเจ้าฟังบุกพังดอกเป่ากันดอกเป่าเป่ามาตั้งแต่กาละแต่สมัยโบราณอดีตกาละโกกเดิมเริ่มก่อเริ่มก่อแต่นั้นเด็กแต่สมัยหุ่นพอละเพิ่นเป่าสู่ฟังตั้งละแต่ก่อนเฮายังดงนาปากวงหมู่กองละพันเตียนกะเลียนอะไรแง่แลนแง่แลนอยู่น้ำทงแป่นแป่นบ่อึดอยากให้กันอยากให้สมัยนั้นพอลุงกุ้งเด้อเมละโตโตรำพากันรำพาป่าตูโทเสาเฮือนบ่ละจะอืดแนวใดแต่สมัยสุพรรณนั้นมาละสมัยเดี๋ยวนี้มันเต็มที่หายากปูปลาละมันเกินขาดน้ำขาดน้ำบ่คือกี่เกาหลังบ่ขึ้นเดิมเดิมเดิม บ่คือเด้อบ่คือตั้งแต่ครั้งคันแต่ครั้งละแต่ก่อนเล่าเวียงเมืองนั้นเด้อเมืองหนองบัวลำพูเป็นหมู่เดียวกันแท้แต่ปางละเขานั้นให้ดีกันคือว่าซื้อขมา พามางพามาละเฮาสู่บ่ไหวจังนั้นเด้อข้าจังเดี๋ยวพยพย้ายยกย้ายไปคนดีคนเด่นเมืองเชียงแสนเชียงรายไปหลวงพระบางพุ่นหุ่นนั้นเหมิดไปแล้วขันลุงตายาทวดนุ่มมาลัดกดเข้าบัญชีเจ้าแต่นั้นก็จังว่าหลานเล่นหลอนเล่นหลอนผู้เกิดก่อนก็ตายเหมิดยังเด้อแม่นั่งแต่เป็นละเล่นหล่นผลเขียวพุ่งแหล่พุ่งแหล่ก็แต่ก็เป็นอาซุ่มเสือคือเดียวเด้อพอเด้อพอต้องอาเท่าสู้มือกันสู้มือกับเป็นแท้ แม่ เดียว เดี๋ยวนี้เด้อเดี๋ยวนี้ฉันเบาเกี่ยวเบาเกี่ยวเอาของเก่าขึ้นมาอาจารย์วังเป็นคนแต่งก่อนให้มาเบาฟังเอาเด้อกันเด้อเจ้าเด้อเจ้าเช่าฮับพี่น้องเก่าอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อเสืออึ้งเผากันอึ้งเผาเด้อเท่าพ่อตาอย่าลืมผัวดอกหญ้าบ้านเก่าเฮาเด้ออย่าลืมเด้ออย่าลืมผัวดอกหญ้าบ้านเก่าเฮาเด้ออย่าลืมดง เสือเพอบอลเฮาเคยสั่งเคยสั่งอย่าลืมทางซุ้มเสือคือเดี๋ยวเด้อพอเด้อพอต้องมาเต่าสู้มือกับเป็นแท้ แม่เดียว งานจังสี่ให้หาตีกันกับบ่มี เพราะว่าบ่มีผู้สิตี เราเบียร์หลายเป็นตะนายเป็นรถรถ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นมีมองตีกัน คันคนอยู่นี่ตีกันบ่เดี๋ยวไปโรงพยาบาลสีมหาโพธิ์หมดเพราะว่ามีแต่คนดี บ่มีคนดื้อมีแต่พ่อแต่แม่ มีแต่พี่น้องได้เฮาน้ำกันมื้อนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าพี่น้องร่วมกัน ร่วมกันเป็นวันเกิดพี่น้องมาสำรวจตัวเองว่ายังไผแน่ สำเร็จแล้วหรือเรียนหอที่ปลูกไว้รอในวันมีว่า จะขอสัญญาจะปรารถนารักพี่คนเดียวน้องไม่แล ไม่เลี้ยวรักพี่คนเดียวคันไออุราน้องรักพี่จริงนะจึงปรารถนารักคุณคนเดียวปรารถนารักคุณคนเดียว จริงแล้วนะจ๊ะคนเดียวไม่แลไม่เหลียวรักใครอีกเลย จริงแล้วนะจ๊ะคนเดียวไม่แลไม่เหลียวรักใครอีกเลยถ้าได้พี่ไปชมเชยถ้าได้พี่ไปชมเชยคงสุขจริงเอ่ยในวันมงคลคงสุขจริงเอ่ยในวันมงคล มงคลสุดสิ้น มงคลสุดสิ้นอาหารการกินแต่เลี้ยงแขกผู้ใหญ่เลี้ยงแขกผู้ใหญ่เลี้ยงพี่น้องไก่เด้อพี่น้องไก่เอาให้ละแค่แม่นอิ่มน้ำสู้นะยำคำคำคำนี่นา ยำคำไปคำคำนี่นาถึงเวลาพี่น้องกลับบ้านพี่นั้นเสียดหยังละก็ได้ขันหมอลำเป็นไผ่ของเมียเจ้าแล้วสุอันสุแนวเป็นของพี่รับขวัญสามีสะเด้ออาย โอ้ยเด้ออาย เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงเนาะแม่เนาะ สะอ่อนผู้ผ่อนใส่หมอลำเด้อ จักมวนบ่มวนอาหารหลัง <laughs> หมอลำใส่หมอลำ มองมองไปผู้คนทั้งหลายเขาผ่านไปมาสามล้อรถรถรถเจ๋งเปิดเทปฟังเพลงในหัวเราะเลืองลาบ่มีไผเขาหัวซาบ่มีไผเขาหัวซาถึงเขามองมาก็มองท่าเหยียดยาม ขอโทษโปรดเถิดคุณขาโปรดคิดน้ำพาผู้หญิงตาดำดำรูปชั่วถึงตัวไม่งามรูปชั่วถึงตัวไม่งามหน้าตามองคลำแต่ว่าน้ำใจดี ละนาไปนวลนวลนาละนานานวลนา นานวลไอเอ่ยโอ้เลยไปหน้าจังหาก่อนมาต่อเอาอุระนอสำนีสิลงไว้บ่เดินโอ้ยนานานวลแค่นมวนไว้ก่อน เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงสะก่อน จากน้อยจังบะเอาเงาๆ แต่ว่าหมอแค้นสิเดี๋ยวเอาไปลงพญาปัวละมืออื่นเมื่อย <laughs> มาผู้เดียว
ให้ตีบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เต็มคักเต็มแน่
ขอบคุณครับโอ้ย
เอาหมอแค้นก็จับเต็มมือดนตรีก็จะได้จับเต็ม
<laughs>
เจ้าภาพยัง